สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนครับผมพี่น้องครับ
ค่ะ
ครับผมเขยดอยพามากกับทอฟฟี่เก่าครับผมพี่น้องครับมื้อนี้
เจ้า สวัสดีเจ้า
ครับผมพี่น้องเขยดอยพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับพี่น้องครับ
เจ้า
เตี๋ยวไก่มะระ เครื่องเน้นๆครับเครื่องหลายครับ น้ำโอ้ถ้วยบางไงครับพี่น้องครับ
เจ้า
ถ้วยบางไงชามบางไงเนาะครับเนาะ มีผักก็มีโหระพามีถั่วครับผมถั่วฝักยาวแล้วก็มีกะหล่ำเนาะ
เจ้ามีกะหล่ำ มี ผักอิหยังก่อ ใบเลื่อยกะ
ผักชีใบเลื่อยครับผมแล้วก็มีมะระ
เจ้า
หั่นตอนใหญ่ๆสิเลยครับพี่น้องครับ แล้วก็มีไอ้ พริกจีครับผมพริกย่างนะครับเนาะ
เจ้า แล้วก็แคบหมูนะเจ้า
แคบหมู กะปิอยู่ด้านล่างครับผมพี่น้องครับกินกับกะปิน้ำครับพี่น้องครับ มาเด้อครับพี่น้องครับผมมาแซ่บนัวนำกันก็เขยดอยครับ
เจ้า มา ร้อนขนาดเจ้า
ฮ้อนครับ
อืม ได้กินมื้อแล้วเจ้า
อืม แซ่บครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง พริก คุยกับปีจังซี่โลด อืม ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขยดอยบ่ได้ปรุงเผ็ดปานใดครับพี่น้องครับ เอามากัดพริกใส่เอาครับ
แบ่งกะปินะ
อืม อืมกะปิก็เอามากับปุกเดียวครับพี่น้องครับ กินนำกันเอามันยังแซ่บครับผม
เจ้า อืม แซ่บ
อืม
ลำดิ กินกะปิกับมะระนะเจ้า
เข้ากันตัวละครับพี่น้องครับกับกะปิ
มันต้องเด็ดรวยแล้วนะเจ้า มันจึงเหมาะ
อืม ฮ้อนเนาะโอ้ย
อาบน้ำบ่ทันแล้วเหงื่อออกเห็นไหมเจ้า
ขนอนขย้อนอยู่น้ำปลาน้ำเขายังฮ้อนอยู่ครับพี่น้องครับ
เจ้า
กะอยู่อีสานบ้านเฮาแห่งสิครับผมเคยดอยว่า อืม สดคำใดก็หื้อคำนั้นครับพี่น้อง หื้อแซ่บล่ะครับพี่น้องครับ มาเป็นหน่องเป็นหน่องสิเลยครับพี่น้องครับ
เจ้า
ดังแต่ เอาออกก่อน อืม อืม
ถั่วเจ้า ถั่วฝักยาว
อืม เหงื่อหย่อยเหงื่อยังเลยพี่น้องครับ อืม
อืม เจ้า อืม เปื่อยดีเจ้า
อืม อืม เหงื่อหย่อยข้างปอกๆพี่น้อง
อืม เหมาะขนาดเจ้า ว่ะ
ผักหลายๆเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวต้องผักหลายๆครับพี่น้องครับ อืม
เสียดายมันบ่ค่อยเผ็ดเจ้า <laughs>
เอาบ่เผ็ดนี่
อืม
พริก พริกจี
อืม เจ้า อืม
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
อืม
อืม
มันจึงแซ่บ
อืม มีทั้งคอไก่ตีนไก่แล้วก็น่องไก่ครับพี่น้องครับ แล้วก็ปีกนำเนาะ
อืม แซ่บเจ้า กินข้าวตอนเจ้ายังบ่ได้กินข้าวตอนเจ้า
มาช่วงเที่ยงคือเก่าครับพี่น้องครับ
เจ้า
น่องเน้นๆน่องบักใหญ่ครับพี่น้องครับ พู้นนะ ใส่มือนะครับพี่น้องครับ เออ อืม
อืม
ใส่จั่งซี้เลย
อืม เห็นไหม
แซ่บ
เขาเริ่มมารดน้ำลิ้นจี่กันแล้ว
เสียงเป็นมังคุดน้ำลิ้นจี่บ่
อืม ที่บ้านอากาศร้อนมานอนสวนก็ได้เจ้า
อืม แดดร้ายครับพี่น้อง ว่าสินั่งอยู่ใต้ต้นลิ้นจี่ก็บ่ได้ครับ เลยได้มานั่งอยู่ เถียงนาหน่อยครับผมพี่น้องครับ
เส้นหมดก่อนไก่เจ้า
อืม แซ่บเนาะ
อืม
อืม
อ่ะ อ่ะ
อืม
<laughs> ล้ำมันเนาะ
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
เจ้า
เขยดอยขอบคุณไว้พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนครับผมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวครับผมครับ
เจ้า
ครับผมพบพ้อกับเขยดอยใหม่ครับมื้ออื่นเวลาเก่าเวลาเดิมนะครับเนาะพี่น้องครับ
เจ้า
ถ้าพี่น้องมากก็กดไลค์กดแชร์เขยดอยเด้อครับเพื่อ
กด Subscribe นำนะเจ้า
ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เขยดอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า
ครับผมเขยดอยกับทอฟฟี่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า